不仅如此， C919 还配备了我国首次自主研制
เครื่องบิน C919 ที่บริษัทอากาศยานพาณิชย์แห่งประเทศจีนหรือ
超临界机翼，相比传统翼型可以有效减少飞行阻力。
COMAC พัฒนาขึ้น ถูกส่งมอบให้กับสายการบินไชน่าอีสเทิร์นแล้ว
此外，C919 拥有国际先进的航控系统，全机采用电子操纵，飞行员的操之后很快就可以适应驾驶工作。
ทำให้จีนขึ้นเป็นผู้ผลิตเครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ของโลกรายที่ 4 รองจากสหรัฐอเมริกายุโรปและรัสเซีย ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินของจีน
最大件事情一定是要满足市场。你光会把飞机
เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีกระจกด้านหน้าที่กว้าง รูปทรงปีกที่ออกแบบพิเศษช่วยประหยัดพลังงาน
航空公司能挣钱，
และมีระบบควบคุมการบินที่ทันสมัย
我们就说要把这两光会把飞机设计起来，让它飞起来不行，
หัวหน้านักออกแบบเครื่องบิน C919 กล่าวว่า
你一定要让它航空公司能运行，旅客坐得舒服，坐得安全，航空公司能挣钱。
การออกแบบเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ต้องคำนึงถึงความต้องการของตลาด
我们就说要把这两块
ความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้โดยสาร
联动起来。
การส่งมอบเครื่องบิน C919 อย่างเป็นทางการ เป็นการยืนยันว่าจีนมีศักยภาพในการผลิตเครื่องบินขนาดใหญ่เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์
Wu Guanghui 介绍。
ทำให้อุตสาหกรรมการบินของจีนแข็งแกร่ง
通过C919 的发展，我们要形成中国的民族产业。
นอกจากนี้จีนยังมีจุดแข็ง
到目前为止，我们
ในการผลิตวัสดุที่ใช้สร้างเครื่องบินด้วย
另外我们有很强的产业基础，基础能力来材料，比如说碳纤维，比如说汽车家用钢，比如说铝合金材料等等，还有包括一些电子元器件、一些电子设备，我们现在逐步逐步的也在国内形成能力了。
โดยเครื่องบิน C919 สามารถบินได้ในระยะทาง 4,075 กิโลเมตรเทียบได้กับเครื่องบิน Airbus 320และ Boeing 737 ในปีคศ 2007 ทางการจีนอนุมัติแผนการพัฒนาเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ ต่อจากนั้นเครื่องบิน C919 ถูกพัฒนาขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญและช่างเทคนิคมากกว่า 200,000 คน จนสามารถส่งมอบเครื่องบินให้กับสายการบินพาณิชย์ได้สำเร็จในปีนี้ ใช้เวลาในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ทั้งหมด 15 ปี